iPhone มือหนึ่งมีรุ่นอะไรบ้างไปดูกัน
เริ่มที่ iPhone 11 64 กิกราคา 18,900 และ iPhone 11 128 กิกราคา 29,900
รุ่นต่อไป iPhone 12 เริ่มต้น 64 กิก 24,900
ไปต่อที่ iPhone 13 128 กิกราคา 29,900 และล่าสุด iPhone 14 ราคาเริ่มต้น 32,900 iPhone 14 Plus ราคาเริ่มต้น 37,900
iPhone 14 Pro ราคา 41,900 สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด iPhone 14 Pro Max 128 กิก 44,900 แถมยังลุ้นพิเศษอีกด้วย
โอ๊ยขายมาทั้งวันยังไม่ได้พักเลย เหนื่อยจริงๆ อย่าลืมมาซื้อกันอีกนะคะ